อาจารย์หาหน้าเห็นตาไปไหนไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ช่วงนี้อาจารย์ไปปราบผีปราบบ่อยเข้า ติดผี ผีมีเยอะมากนี่ไปไปเจอมานะโอ้โหพอโผล่ขึ้นมาแล้ว ผีเหม็น
มันเน่าอะเนาะ
มันเน่าไง
ผีมันเน่าผีมันเน่าอาจารย์เคยไปเจอผีแล้วมันเหม็นมากแล้วอาจารย์ทำไง
ตายมานานแล้ว ยาวย าวยาวนะ นั่งถูกที่ด้วย
ทีแรกว่าจะหนีแล้ว
นี่
เอ้ยถ้าหนีเสียชื่ออาจารย์เนี่ย
เลย
เออ พอตายในมุ้ง
ตายในมุ้ง
ตายในมุ้งตายในมุ้ง
เอาแล้วนี่ตายในมุ้งแล้ว
ตายในมุ้งอาจารย์
เข้าไปปราบในมุ้งเลย
อาจารย์เปิดมุ้งพอเปิดมุ้งปั๊บ
มันเน่าอ่ะ
ถ้าเราหนีก็เสียชื่ออาจารย์คงเลย
อืม
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
ทุกอย่างพร้อมแล้วอ่ะ
น่าของเขิมของเสกของอะไรมีหมดแล้ว
ครบหมดแล้วเอาไงดีวะ เหมือนดำน้ำอ่ะ
เนี่ย
เออการหายใจอ่ะ มุดมุ้งออกไปว่าเอากิดแทงแทงบ้าจับแล้วค้างมุ้งเลย
โอ้ ยาวแล้วอาจารย์กินก่อนดีกว่าอาจารย์เนี่ย
มันต้องทันผี
นี่ผีในมุ้งถ้าเกิดไปเจอผีในโรงแรมน่ะถ้าผีเหม็นอีกเหมือนกัน
อืม
เออ ประวัติอาจารย์เยอะ
เชี่ยวชาญเรื่องผีอะ
ไปไปในกับอาจารย์ไง
อ๋อนี่ก็ไปด้วยเหรอ
ไปด้วยเลยอยู่กับอาจารย์เนี่ยถือน้ำมนต์อย่างนี้เลยแล้วปั๊บอาจารย์พอเข้าไปปั๊บปึ๊บพอเปิดอาจารย์ปั๊บเปิดผ้าห่มปั๊บเปิดผ้าห่มไปเห็นผีปั๊บอุ้ยผีเหม็น
เป็นไง
อาจารย์ก็ขึ้นคอมเสกเลย ปั๊บเฮ้ยอาจารย์ทำอะไรวะเอาผ้าห่มมาปัด เปิดหน้าต่างออกอาจารย์ทำอะไร ผีเหม็นมากเลย โอ้อาจารย์ยอดคนจริง
นี่เป็นลูกศิษย์ก็กุฏิเลย
เคยไปครั้งหนึ่งเคยไปครั้งหนึ่ง
พอแล้ว
อาจารย์เนี่ยคือสุดๆแล้ว
นี่
ปรมาจารย์ผีแล้ว สุดยอดผี สุดยอดผีอาจารย์อาจารย์นี่คืออาจารย์สุดยอดผีเลยคือเรื่องผีต้องอาจารย์
เออ
อุ้ยไอ้ด้าที่